บักจอง นี่กูให้มึงมาฝึกวิชาบ่ได้ให้มึงมานั่งกินนมสดแบบนี้ เอาจักโบกบ่อาจารย์ มาติแฮงสมปากอยู่พอดี แฮ่มึงสิมาชวนกูกินได้แนวใด กูบอกให้มึงไปฝึกวิชาพุ่นบ่ได้ให้มานั่งกินนมสดแบบนี้ โอ้ย ฝึกกะจังฝึกนะ นั่งเศร้าเมื่อยก่อนแม่เว้ย ฝึกมาแต่เช้าแล้วนี่ มามามาอาจารย์ มานั่งนำกันก่อนนี่มะ โอ้ยนั่งจังใด กูมีธุระต้องไปเฮ็ด เออนะ นั่งก่อนนี่ นั่งเพื่อเป็นเกียรติให้กับศิษย์เอกของเจ้า และก็เป็นศิษย์คนเดียวของเจ้าอีกที่เหลือเขาหนีเบิดแล้ว เขาเบื่อขี้หน้าอาจารย์ เฮ้ โอ้ย บักนี่ เอานั่งก็ได้ไปสัน เอานี่ แก้วของอาจารย์ บ่ห้อย กูบ่กินของแบบนี้ บ่กินก็ถือไว้นี่ ถือไว้ซื่อๆก็ได้ ถือไว้เพื่อเป็นสีสันให้กับศิษย์คนนี้ เอาก็ได้ไปสัน โอ้ย งูกินกบตัวนั้นเคาะ
ในไสล่ะกูคือบ่เห็นวะ
นั่นเด้ในโฮมไม้ใหญ่น่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วซั่น
เฮ้ย มึงนี่ตั้งบ่ได้เห็นหยังเลย เออ อาจารย์ไปนอนก่อนเด้อ คือสีวินวินหัววะ หูสึกคือสิบ่สำบายนี่ โอเคโอเค เดี๋ยวจักหน่อยต้องไปฝึกวิชาใหม่เด้อ ฮึโอ้ย นมสดเฮาคือเบิดแล้วนี่เคาะ
ว้ายกูสิไปฮู้บ่แม่นแก้วมันหัวบ่หมอเบิ่งคักๆดูน่ะ
ปาดโถกูว่าบ่แม่นแก้วหัวดอกหมอ กูว่าอาจารย์กูนี่แหละทื่นเบิดแล้วนะปานนั่นทำท่าบ่สบาย แนวมายองนมสดกูจนเบิดแก้วบักใหญ่มาทำท่าว่าเจ็บหัว โอ้ยปานนั่นว่าบ่กิน ทางด้านกำปั้นที่ยิ่งนั่งกรรมฐานก็ยิ่งเห็นภาพในอดีต ยิ่งเฮ็ดให้กำปั้นนั้นเคียดแค้นเพิ่มทวีคูณขึ้น หลายมื้อผ่านไป เขาจึงได้ตัดสินใจตามล่าหาตัวจอง เพื่อหวังจะปิดชีพจองให้ได้ บักจอง มึงอยู่ไสมาสู้กับกูเดี๋ยวนี้ กำปั้นนั่นไล่จับกินชาวบ้านในละแวกนั้นอย่างบ่เกรงกลัวไผเลยบ่สนแม้กระทั่งคำห้ามของท่านฤาษีที่ช่วยชุบชีวิตของเขาขึ้นมาใหม่ จองเห็นข่าวแล้วบ่มีแขยักษ์มาอาละวาดไล่จับกินชาวบ้านตายหลายกว่า10คนแล้วนี่ คงถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องได้ใช้วิชาที่อาจารย์จิตสอนให้ ได้เลยอาจารย์ เดี๋ยวจองสิไปปราบมันเอง ซ้ำกระปอมใต้น้ำนะ เจ้าอย่าได้ประมาทมันเด็ดขาดแค่ตัวนี้มันบ่ธรรมดาอย่างแน่นอน เบิ่งจากลำตัวที่ใหญ่ขนาดนั้น เจ้าอย่าได้ประมาทมันเด็ดขาด มันก็คือแค่ทั่วไปนั่นล่ะอาจารย์เอ้ยทอแต่มันกินปลาหลายจนอ้วนซื่อๆชาวบ้านเลยเห็นโตมันใหญ่ผิดหูผิดตาบ่แปลกที่มันขึ้นมากินคนอยู่หมู่บ้านเฮาก็แนวโตมันใหญ่ปานนั้นบ่แม่นมันกินปลาจนเบิดวังบาดาลแล้วบ่น่ะเหลือแต่ปลาโตที่มันสลาดนั่นแหละสงสัยมันไล่จับบ่ทันติน่ะ เจ้าไปไหนมา
บ่ได้ไปไสหนา ปั้นออกไปลอยน้ำลินแถวใกล้ๆนี่ล่ะ
อย่ามาโกเจ็ดข้า เอ็งคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องของเจ้างั้นหรือ ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังข้า แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเจ้าเด็ดขาด
ท่านฤาษีไม่จำเป็นต้องยื่นมือมาซ่อยข้าดอก ข้ามีพละกำลังมากพอ บ่มีมนุษย์คนใดที่จะมาทำอันตรายข้าได้อย่างแน่นั่ง
แน่นอน
ก็คือกันนั่นล่ะ
ข้าขอเตือนเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายนะ อย่ากลับขึ้นไปที่เมืองมนุษย์อีก เจ้าจงอยู่แค่ในถ้ำนี้ จงถือศีลภาวนาให้มากกว่าเดิม เพราะเจ้าไปพรากชีวิตของมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องอะไร นับสิบชีวิตแล้ว รู้ไหมว่ามันบาป
หลายมื้อต่อมา จองก็ได้ทำพิธีเอิ้นแข้ขึ้นมาจากน้ำ หวังที่จะกำจัดแข้ตัวนั้นให้อยู่หมัด แต่เขาก็บ่ได้คิดว่าแข้ตัวนั้นบ่แม่นแข้ธรรมดา ทางด้านกำปั้นที่ได้ยินเสียงดังสนั่นก็ได้เกิดความหงุดหงิด จึงได้ขึ้นไปเผชิญหน้ากับจองทันที
โอ้ มาแล้วบ่ ไอ้กะปอมใต้น้ำ มา มื้อนี้แหละเจ้าสิได้ตายสมใจสักที โอ้ ฝีมือเจ้าบ่ธรรมดานี่ แต่เสียดาย เจ้าจะต้องตายด้วยมีดอาคมของข้า
ทางด้านกำปั้นก็บ่ได้คิดว่ามีดธรรมดาที่ขึ้นสนิมแบบนั้นสิทะลุผิวหนังของเขาได้ เขาจึงได้หยุดชะงักไป ทางด้านจองที่คิดว่าแข้ตัวนั้นสิ้นใจตายไปแล้ว ก็เลยบ่ได้ระวังตัว จอง ระวัง นั่นล่ะครับ อาจารย์ที่ยืนเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรก ได้โดดลงไปเพื่อซอยชีวิตของจอง แต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตของตัวเอง ทางด้านจองที่เห็นแบบนั้น ก็ได้เกิดความตกใจที่ตัวเองนั้นประมาทคู่ต่อสู้เกินไป ทางด้านกำปั้นที่อยู่ในร่างของชาละวันก็ได้ฟ้าวดิ่งตรงไปที่วังบาดาล เพราะบาดแผลที่ถูกมีดสนิมแทงนั้นได้ติดเชื้อ เขาจึงฟ้าวไปหาหมอเพื่อฆ่าเชื้อโดยด่วน
มึงบ้าบ่บักโคโส ในวังบาดาลมีหมอในไส
เมื่อจองเห็นแนวนั้นจึงได้โดดน้ำตามไปทันที แต่ก็ตามไปได้บ่ไกล เขาก็ต้องกลับขึ้นมา เพราะแนมหาหยังบ่เห็นแล้ว ในใต้น้ำมันมืดกว่าที่เขาคิด
ท่านตา ท่านตา ซอยข้อยด้วย
ข้าเคยเตือนเจ้าแล้วว่าห้ามขึ้นไปที่เมืองมนุษย์อีก เป็นยังไงล่ะ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง ทีนี้รู้หรือยังล่ะ
ข้าน้อยขออภัยด้วยท่านตา ตอนนี้ท่านตาช่วยข้อยก่อน
ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้หรอก มันเป็นกรรมของเจ้า เจ้าจงไปรักษาตัวเองที่บ่อน้ำอมฤตแล้วกัน แล้วห้ามออกมาอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
นับจากมื้อนั้นจองก็ได้หมั่นฝึกฝนวิชาให้แข็งกล้าขึ้นกว่าเก่า จนตอนนี้วิชาของเขานั้นก็ได้แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ขาดแต่อาวุธคู่กายเท่านั้น ในขณะที่กำลังเข้าสู่สมาธินั้น อาจารย์ของเขาที่ถูกชาละวันสวบไปในมื้อนั้น ก็ได้นำกระแสจิตมาหาจองเพื่อบอกบางอย่าง จอง ถ้าเจ้าต้องการสังหารพญาชาละวันตนนั้น เจ้าต้องตีอาวุธที่เฮ็ดจากส่วนผสมเจ็ดอย่าง
โอ้ย คือมาหลายแท้ล่ะ สิไปหามาแต่ไสล่ะนี่
มันบ่เกินความสามารถของมึงดอก เจ้าต้องไปเอาส่วนผสมนี้มาตีเป็นอาวุธให้แล้วภายใน 3 วัน เพราะตอนนี้พญาชาละวันตนนั้นกำลังรักษาตัว เพราะบาดแผลที่เกิดจากมีดขึ้น